เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือน เพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว จะว่าทุกวันก็ไม่แน่ซะแล้วนะ <laughs> เพราะบางวันฝนตก ก็ ออกมาทำคลิปไม่ได้ ตรงเป๊ะเลย กับที่พระพุทธองค์ตรัสว่า มันไม่เที่ยง มันไม่แน่นอน <laughs> สิ่งที่คาดหวังไว้อย่าไปคาดหวัง ให้อยู่กับปัจจุบันอยู่กับสติปัจจุบันนะพระพุทธองค์ท่านสอนเอาไว้ อย่าไปหวังคาดหน้า อย่าไป พะวงกับอนาคต อย่าไปโหยหาอดีต ให้อยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราไปห่วง อนาคตข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ไม่สามารถที่จะกำหนดได้ ไม่สามารถที่จะห้ามไม่ให้ฝนตกได้นะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไม่ได้ เขาเป็นของเขาเองตามธรรมชาติอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราก็สบายใจได้ <laughs> วันไหนไม่ได้ทำก็คือฝนตก หรือว่า มีกิจธุระจำเป็น มันอาจจะช้าอาจจะสายไปนิดนึงก็อาจจะไม่ทำก็ได้ ก็เอาเป็นว่าพบกันบ้างไม่พบกันบ้างก็แล้วกัน <laughs> อย่างนั้น <laughs> อย่าไปบอกว่าพบกันทุกวันเลยเพราะเราไม่ได้ นั่งอยู่ในศาลา หรือว่าอยู่ในอาคารมันมืดในห้องมันมืดเคยทำแล้วแสงสว่างไม่พอ เอา ต่อไปเราก็ มาย้อนสวนทวนความ สักนิดหนึ่งว่าเมื่อพระพุทธองค์ทรง เทศนาโปรดกับพระภิกษุอยู่นั้น ก็ไม่สามารถที่จะแลเห็น พระอานนท์อยู่ในที่นั้นก็ตรัสถามว่า พระอานนท์ไปอยู่ไหนนู้นพระอานนท์ไปร้องห่มร้องไห้อยู่ที่ กรอนที่บานประตูวิหารโน่นพระพุทธเจ้าค่ะ เอาเงินไปตามอานนท์มา ตามอานนท์มาแล้วก็ตรัสปลอบจิตปลอบใจให้อานนท์อย่าเศร้าโศกเสียใจโทมนัสไปเลย จะหาผู้ใด ที่ จะมาทำหน้าที่แทนของหน้าที่อย่างอานนท์เนี่ยหาตัวแทนไม่มีแล้ว อานนท์เป็นผู้ที่อุปถากเป็นบุญอุปถากอุปถัมภ์ของ อาตมาอย่างดีที่สุด ประดุจดังเงาตามตัว และแล้ว ซึ่งอานิสงส์ของการ บูชาด้วยอามิสกับ การปฏิบัติบูชานั้นมันแตกต่างกันมากลิบลับ อย่างอานนท์เนี่ย ปฏิบัติดูแลเราด้วยบูชาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญอันมาก บุญอันมากอย่าน้อยใจเลย เมื่อตถาคต ได้นิพพานแล้ว อานนท์ก็จะหมดอาสวะกิเลส เป็นสำเร็จเป็นพระอรหันต์เองเมื่อครั้งสังคายนา พยากรณ์ไว้ล่วงหน้า แต่ความเสียใจอะเนาะ ปุถุชนอย่างอานนท์ปุถุชนอย่างเรานี่ก็ คืออานนท์เนี่ยเขายังไม่ได้เป็นขีณาสพเพราะว่าไม่มีเวลาประพฤติปฏิบัติในธรรม ประพฤติปฏิบัติปฏิเวท ในธรรมของพระองค์ ก็ต้องคอยปรนนิบัติ ดูแล ก็คิด ทอดถอนสะท้อนใจขึ้นมาว่าโอ้ในวันพรุ่งนี้นี่จะได้ถวายน้ำบ้วนปากถวายน้ำสงหน้า ให้กับใครเนาะ ไม่มีอีกแล้วเนี่ย โอ้จะได้ถือบาตรถือจีวรถือสังฆาให้กับใครอีกเนาะไม่มีแล้ว ก็ร้องห่มร้องไห้ เสร็จแล้ว เมื่อตรัสปลอบ พระอานนท์แล้ว ก็ตรัสต่อไปว่า ให้เคารพพระธรรมวินัยเป็นครูให้ธรรมวินัยเป็นครูเป็นศาสดาแทนตัวตถาคต หลังจากที่เราปรินิพพานไปแล้วนั้นให้ ยึดเอาพระธรรมวินัย เป็นครูแทนพระองค์ เพราะว่าธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ที่มีสุตตันตะมากๆเป็นผู้สุตตะได้ฟังมากได้ยินได้ฟังมากอย่างพระอานนท์นี่ ได้ฟังทุกพระสูตรนะ เพราะว่าขอพรไว้ ไม่ว่าพระพุทธองค์จะไปเสด็จไปโปรดเทศโปรดใครก็ได้ก็ช่างแล้วแต่ ถ้าหากว่าณในที่นั้น อานนท์ไม่ได้อยู่ด้วยขอให้พระองค์มาเทศ เรื่องนั้นให้กับพระอานนท์ฟังเพราะฉะนั้นเรื่องทุกเรื่องที่มีในพระสูตรนี่มาจากพระอานนท์ทั้งนั้นนะอานนท์เป็นผู้เล่าเรื่องให้ฟังครั้งสังคายนา <laughs> อ้าว โอ้ยขนตานี่ก็หลุดจัง หลุดแล้วไม่หลุดหล่นออกไปนะหลุดหล่นเข้าตาอีกต่างหาก <laughs> เนี่ยมันไม่เที่ยง <laughs> ครั้นล่วงรู้เวลาปัจจุสการ อันว่าพระฉัพพรรณรังสี ทึบทั้งแท่งเลย ทึบทั้งแท่งนี่แวดล้อม บรมอาสน์ ที่ปรินิพพาน กว้างได้1 วา ข้างละวาละวาละวา แสงฉัพพรรณรังสีนั้นไม่เล็ดลอดออกไปไกลอยู่เฉพาะบริเวณ ปัญจอาสน์ บรมสายญาติที่นิพพานเท่านั้น เอาอันนี้ก็ จะอ่านให้ฟังก็แล้วกันเพราะว่าจะเล่าเป็นย่นย่อนี่ก็กลัวจะ ขาดจะเกินจะไม่ครบไม่สมบูรณ์ ไม่ครบไม่สมบูรณ์ตามถ้อยความ ที่เราเข้าใจอธิบายไม่เก่งก็จะอ่านให้ฟังก็แล้วกันช่วงนี้ มันมีอยู่ สี่ย่อหน้า สี่ย่อหน้า จะจบในวันนี้ไหม7 นาทีเข้าไปแล้ว ในการนั้นพระสัพพัญญูจึงตรัสถามพระอานนท์ว่าเวลานี้มีประมาณเท่าใด ข้าแต่พระผู้ทรงพระภาค พอบรรลุปัจจุสมัย เวลาแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนอานนท์ผิฉะนั้น ท่านจงบอกกล่าวแก่ภิกษุสงฆ์ให้มาประชุมพร้อมกันเถิด ข้าแต่พระบรมครูบัดนี้พระภิกษุสงฆ์ก็สันนิบาตพร้อมกันอยู่สิ้นแล้ว ลำดับนั้นก็มีพุทธฎีกาตรัสแก่พระสงฆ์ทั้งปวงว่าการบัดนี้ตถาคตเป็นครูสั่งสอนท่านทั้งหลายอยู่แต่ผู้เดียว และการเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว อันว่าพระปริยัติธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์นี้จะเป็นครูสั่งสอนท่านทั้งปวงแทนองค์ตถาคต ดูกระสงฆ์ทั้งหลาย จงอย่าพึงกล่าวว่าพระปริยัติธรรมกถาเบื้องว่าพระศาสดาล่วงแล้วจะเสื่อมสูญบ่มิได้เป็นครูแห่งเรา ท่านทั้งปวงสืบไป อันว่าพระธรรมวินัยอันใด ที่ตถาคตบัญญัติไว้แก่ท่านทั้งปวงเมื่อตถาคตล่วงแล้ว ธรรมวินัยอันนั้นจะเป็นครูสั่งสอนท่านแทนการสมัยเบื้องหน้า พวกท่านอย่าไปปริวิตกเลยว่าตถาคตนี่ล่วงลับไปแล้วท่านอย่าไปกล่าว ตำหนิติเตียนในธรรมวินัย เพราะว่าธรรมวินัยนั้นน่ะจะเป็นครูสั่งสอน ท่านทั้งหลายแทนตัวตถาคต และตรัสวิสัชนาจำแนก แล้วตรัสวิสัชนาการจำแนกซึ่งพระวินัยสิกขาบทสืบไปว่า สิ่งนี้เป็นครุกาบัติสิ่งนี้เป็นสาวัชชะ ประกอบด้วย โทษสิ่งนี้เป็นอนาวัช ชะหาโทษไม่ได้ สิ่งนี้เป็นโลกวัชชะโทษมีสำหรับโลก สิ่งนี้เป็นบรรณัตวัชชี วัชมีโทษ สิ่งนี้เป็นบรรณัต วัด มีโทษด้วย บัญญัติสิ่งนี้เป็นสเตกิจฉา พอเยียวยาได้สิ่งนี้เป็นอเตกิจฉาเยียวยาไม่ได้ <coughs> ขออภัย และทรงแจกออกซึ่งสิกขาบทวิพังและอุภโตวิพัง คือพระปาติโมกข์ทั้งฝ่ายภิกษุ และภิกษุณี กับขันธกะปริวารมีนามว่ามหาวินัย ตถาคตบัญญัติไว้แก่ท่านทั้งปวงเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้วพระวินัยปิฎกทั้งสิ้นนี้จะเป็นครูแห่งท่านแทนองค์ตถาคต ใช่ไหม จะเป็นครูแห่งตถาคตก็11 นาทีพอดี ก็คงจะได้เท่านี้เอาไว้พรุ่งนี้ก็มาต่อกันนะที่ว่าพระพุทธองค์ทรงกล่าวกับพระภิกษุสงฆ์อย่างไร เมื่อปัจฉิม มยามเข้ามาแล้ว วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร